ผู้หญิงคนนี้หั่นแอปเปิลเป็นจำนวนมาก แต่เธอไม่กินแม้แต่ชิ้นเดียว และเอาแอปเปิลทั้งหมดไปทิ้งลงถังขยะ ความจริงคือเธอต้องการแค่เมล็ดแอปเปิลเท่านั้น เพราะลูกสาวของเธอถูกคนร้าย4คนทรมานนานถึง10 ชั่วโมง และที่เลวร้ายที่สุดคือ ทั้ง4คนติดสินบนผู้พิพากษาแล้วลอยนวล เธอไม่เชื่อในกฎหมายอีกต่อไป เธอตัดสินใจล้างแค้นด้วยวิธีของตัวเอง เมล็ดแอปเปิลมีไซยาไนด์ เธอจึงคิดใช้มันเพื่อล้างแค้น คืนนั้นเธอแอบไปที่บ้านของคนร้ายคนแรก เธอแอบใส่ผงไซยาไนด์ลงในแก้วน้ำของเขา เช้าวันต่อมา พอเขาดื่มน้ำก็อาเจียน ชักและทรุดลงทันที เพื่อนรีบพาไปโรงพยาบาล แต่หมอบอกอย่างชัดเจนว่า เขาจะต้องนอนเป็นร่างไร้ประโยชน์ไปตลอดชีวิต และผลตรวจพบไซยาไนด์ในร่างกาย แต่เธอไม่สะทกสะท้าน เธอมุ่งหน้าไปหาคนที่สองทันที เธอจงใจทิ้งแอปเปิลจำนวนมากลงขยะและเผาไฟ เมื่อตำรวจมาถึงก็พบอุปกรณ์ผลิตไซยาไนด์และประวัติการค้นหาในคอมพิวเตอร์ ชายคนนั้นถูกจับในทันที ต่อมาเธอเล็งเป้าคนที่3จากการสืบเธอรู้ว่าเขาไปดื่มที่บาร์ทุกวันศุกร์ เธอจึงส่งผู้หญิงสวย2คนไปล่อและจับเขาขึ้นรถ เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาก็รู้สึกอยากเข้าห้องน้ำอย่างกระทันหัน แต่พอปิดประตูห้องน้ำเขาก็ต้องตกใจ สิ่งที่เขาใช้ทำสิ่งเลวร้ายถูกตัดหายไปในทันที ด้วยความตกใจ เขาลื่นล้มและเสียชีวิตคาที่ ส่วนคนร้ายคนที่4รู้เรื่องเพื่อนของตัวเองหมดแล้ว เขาแอบมาที่บ้านของเธอ ลูกสาวของเธอกรีดร้อง เพราะเห็นเขาสะท้อนในกระจก ทันใดนั้นเธอขว้างกระเป๋าใส่เขา แต่ด้วยแรงที่ต่างกันเธอสู้เขาไม่ได้ ไม่นานเธอก็ล้มลงกับพื้นเพราะขาดอากาศหายใจ เขาวิ่งไล่ตามลูกสาวของเธอไป แต่เขาไม่รู้เลยว่า เธอเพียงกลั้นหายใจ แกล้งทำเป็นตายเท่านั้น